สบายดี
โอ้ย สบายดี สบายดี ขอบใจเด้อ ໄດ້ເດີ ໃຫຍ່ຂອງຝາກ ມາເອົາໃຜ?
ມາກັບອ້າຍ ພີ່ອ້າຍ.
ບາຍບາຍ ຂອບໃຈເດີລະ.
โอเค โอเค เจอกัน ຂອງຝາກເນາະທຸกคน ໄປ. ສະບາຍດີທຸกคน ສະບາຍດີເນາະ เจอกัน EP 3 เนาะ EP 3 EP 4 เนาะทุกคน ມື້ນີ້ອອກມານອກເນາະກັບพี่เขยเนาะทุกคน ອອກມາຫຼິ້ນຂ້າງນອກເนาะ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງບັນຍາກາດນຳກັນເນາະທຸกคน ວ່າໄປໃສກັນ. ລົດຫຼາຍ. ຈາກນີ້ໄປໜ້າງານເຖິງບໍ່ຊົ່ວໂມງ?
ເກີນ.
ໄກເຕີບ ໄກເຕີບທຸกคน ລົດຫຼາຍ. ເຂົາຂາຍອີ່ຫຍັງ ຕົ້ມ ครึ่งโล 50 บาท ใบต้ม ใช่ไหม ใบต้มเนาะ ໃບຕົ້ມ ຊູມບໍ່ໄດ້ເນາະທຸกคน ກ້ອງ 100 บาท ມັນເປັນໃບຫຍັງ ເບິ່ງ ຄືອີ່ຫຍັງ ນ້ຳກະທ່ອມ ອໍ ນ້ำกระท่อมเนาะ อ๋อ ນ້ອງບໍ່ກິນເນາະ ນ້ຳກະທ່ອມ. ໂອ້ ຄິດວ່າອີ່ຫຍັງ ຖືກຂາຍໄດ້ເສີຍເນາະ ຢູ່ອັນນີ້ ຢູ່ໄທຂາຍໄດ້ເນາະທຸกคน ຍັງມີກັນຊາອີກເລີຍ ທາງໜ້າ ທາງໜ້າ ຢູ່ລາວຂາຍບໍ່ໄດ້ເນາະທຸกคน ຢູ່ລາວ ผิดกฎหมายถูกจับเนาะว่าอยู่ฝั่งไทยว่าขายได้เนาะทุกคนอะไร เปิดร้านแนวนี้เลยหน้าร้านเลยเมื่อกี้ โอ้ แล้วร้านทางหน้าก็มีอีกนี่ ใบกระท่อมตัวนะก็เขียนมาใบกระท่อม แล้วก็ กัญชาใบกัญชาประมาณนี้ ร้านทางหน้า ของผากมาแต่บ้านเนาะทุกคนเลย ผากมา มีป่นกบ กับแมงสังน้อยแล้วก็ผักเนาะทุกคน กำลังเจ้าของเพิ่นกำลังสิมาเอาเนาะคนบ้านบ่าวหนอมนี่แหละทุกคนเลย นี่เด้ ก็สิมีประมาณฮะ
ขอบใจแล้วนะ
สบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดี ขอบใจเด้ออะไรเด้อเด้อง่ายของฝาก มาเอาไผ่
มากับอ้ายพี่อ้าย
บ๊ายบายขอบใจเด้อล่ะ
โอเคโอเคเจอกัน ของฝากเนาะทุกคน ไป แม่ส่งของผากเขาเนาะทุกคน ผากก็ให้แต่ลาวพุ่นแหละ ผากมาให้ลูกเนาะอยู่ไทย มีผัก กะโลนนี่หยังเนี่ย <laughs> กับ แมงสางน้อยเนาะทุกคน แล้วก็ป่นกบป่นเขียดนี่แหละ อยู่ไทยอาจสิบ่มีเนาะ แบบ เฮ็ดแบบอาหารหวานๆนะส่งมา โดนๆเทื่อแล้วเราบ่ได้เมือบ้านก็แม่เราก็ฝากมาให้เนาะ ฝากมานำบ่าวหนอม พอดีเพิ่นก็มาเอาเนาะยาย คนบ้านเดียวกันเนาะทุกคน บ้านหนองดูนี่แหละ เกือบชั่วโมงแล้ว <laughs> 20 นาทีแล้ว รถหลายแฮง ฮ้อนเนาะออกไปทางนอกโคตรฮ้อนเลย เบิ่งแดดคือจั่งบ่นะ บัดออกไปฮ้อน ทางรถไฟ
อันนั้น อีแม่เรายอมไปได้นำลูกเจ้านี่กินแต่นม ตัวกินแต่นม
ทางรถทางเก่าตัวนั้นเนาะ เขายังใส่อยู่บ่
รถไฟเก่า รถไฟสายใต้นะ รถไฟฟ้า รถไฟสายใต้
เขายังใส่ไหมตัวนี้
ใช่ รถไฟกลับบ้านพี่เนี่ย
รถไฟฟ้า ขับแก๊ปรายได้เยอะเห็น ที่เขาทำ TikTok สอบ คนชลบุรีอยู่ชลบุรีอะ ขับแก๊ปแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ปักตะกร้าโอ้ รายได้เป็นแสน แม่น้ำยังเจ้าพระยาวะ
อ่ะ ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา เขาตัวเมืองใหญ่แล้วบัดนี้ ฝุ่นเป็นคือหมอกเนาะ ตอนน้อมอยู่เกาะอุโมงค์เลยพี่ รถ อยู่เกาะอุโมงค์เนาะทุกคน สูงเป็นสูงเลย มาหนางานนำพี่เคยเนาะทุกคน แต่เขาเห็นยังแบบอยู่ รถแมคโครนะ ประมาณนั้นแหละ อ๋อ แต่อย่างเห็นแต่ได้เห็นในข่าว คือสีนาดีเนาะ มันเป็นตันบ่เด้หรือเป็นโกนบ่ เสานี่ เสาตั้งอุโมงค์อิหยังเขาเอิ้นสะพานลอยบ่ รถจะขึ้น มีแต่รถแมคโคร มีแต่รถเก่าเนาะ แต่รถแมคโครรถแม็ก รถแล่นอยู่เทิงพุ่น สะพานนี่ขึ้นได้เออเด้ มาหน้างานนำพี่เขยเนาะทุกคน จักหน่อยก็กลับแล้วไปหากินข้าวก่อน มาเบิ่ง น้องเพิ่นพามาเบิ่งหน้างานนำเนาะทุกคน งานเพิ่นเฮ็ดถนนเนาะ งานใหญ่ บ่น้องก็บ่ฮู้ดอกเนาะทุกคนก็มาเบิ่งซื่อๆ ก็เข็น ตัวนี้แม่นอิหยัง ขึ้นไปเทิงแล้ว ว้าว สุดเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อเลยทุกคน เข้าทางไหน เข้าทางไหน หน้างาน โอ้ รถแล่นอยู่เด้อ ไปลองเข้าไปเบิ่ง นี่คือหน้างานเนาะทุกคน ของพี่เขยเนาะ มาจอบหน้างานเพิ่น รถก็หลายแน่ที่รถ ก็ขุดดินขึ้น สองอุโมงค์ ครั้งแรกเนาะ บ่าวหนอมสิได้มาเบิ่งทุกคน เขาว่าเริ่มขุดเอาปูนขึ้นเนาะ ซีมังเลย รถหลายแฮง อยู่มอๆ รถเลย เสียวอยู่อะ โคตรเสียวเลย รถหลายแฮง เสียงรถก็สิรบกวนแน่เนาะทุกคน โอ้ มางานเนาะ งานใหญ่ดีเนาะ อิหยังนี่ อ๋อสิแยกเอานี่ขึ้นเนาะ นี่เด้ เอาขึ้นมาแต่พื้น ฮะ อยู่รถแมคโคร โอ้ ตัวนี้เครื่องอีหยังวะ ครั้งแรกเนาะทุกคน ตัวนี้เครื่องเนี่ย เครื่องจอหัวจอเนาะนี่ หัวจอ เป็นแบบรถจอนำนะ งานใหญ่ดีเนาะ เปลี่ยนหน้าสิเปลี่ยนกากันเฮ็ดกลางเบ็ดกลางคืนเนาะทุกคนมีไผ เสียงรถกะอาจสิดังแน่เด้อทุกคนเนาะ ขอโทษนำหลายๆ พาทุกคนมาเบิ่ง หน้างานเนาะ ของพี่เขยบ่าวนอมเนาะทุกคน พอ ตัวนี้อย่างนี้นะ มีแต่ขี้ต้มโพน เขาคือสิพักอยู่เนาะเขานอนพักกันนะนอนบ่หลับดอกเนาะรถเที่ยวเด้ออยู่ อุ้ย เสียงเป็นตาย้านได้ คือสิหนักเนาะ เบิ่งตีหนักเป็นหนักล่ะ โอ้ ใส่รถแมคโครดึงเขาเอาเนาะกลัวแยกกลัวแยก สิดึงมาใส่หัวเนี่ยบ่จัก ดึงมาใส่หัว ห่วยสามคนจักสิย่อขึ้นหรือบ่เนาะ เสียงโคตรดังเลย สิเปลี่ยนใส่หัวแยก โอ้ โอ้หนักเป็นหนักว่ะ ออกข้าง มีกองเลย บ่เข้า แจ็คบ่เข้า เบาเสียงบ่ได้ยินดอก ตอนนี้บ่าวหนอมอยู่หน้าบิ๊กซีครับทุกคน <laughs> บ่าวหนอมออกมาแต่หน้างานเนาะทุกคน พาพี่เขยเข้าไป เบิ่งงาน ของเพิ่นเลยเนาะทุกคน งานก่อสร้างหยังแหละบ่ฮู้ เพิ่นก็สิ เบิกตังค์ให้ลูกน้องเนาะเงินเดือนลูกน้องออกนี่แหละเนาะ อยู่บิ๊กซี อยู่ นนทบุรีเนาะทุกคน ประมาณ เดี๋ยวว่าน้องก็สินั่งเล่นเนาะ หรือว่าไปดอกพาทุกคนไปดอกบิ๊กซีบ่เนาะ
ก่อนได้ใบสีก็ต้องหาให้
ซื้อน้ำปั่น ไอติมมะพร้าว โอ้ ทุกคน นี่ไข่นะ จอกเท่าไหร่
ค่ะถ้วยนี้59ถ้วยนี้39
39
ค่ะถ้าสั่งด้านหน้าเลยนะคะ
ครับผม อยู่บิ๊กซีเนาะทุกคน อยู่นนทบุรี สั่งไอติม มะพร้าวมากินเนาะทุกคน นั่งท่า พี่เขยเนาะ พี่เขยไปกดตังให้ลูกน้องเนาะทุกคน เงินเดือนออกมา บ่าวหนอมกะนั่งท่าอยู่บิ๊กซีเนาะ ก็ได้ซื้อ ไอติมกินเนาะ บ่าวหนอมกะอยู่ บิ๊กซีก่อนเนาะ ถ้า พี่เขยยังจ่ายตังค์ให้ลูกน้องอยู่เนาะทุกคน มานั่งกิน ไอติม ของแซ่บเลยเนาะ อร่อย อร่อย ของมัก กล้องบ่ได้ถืออะไรมานะ โคตรตั้งยากเลย จักหน่อยบ่าวหนอมก็กลับบ้านเนาะทุกคน ถ้าพี่เขยจ่ายตังค์ให้ลูกน้องเนาะ ครั้งแรกนะทุกคนที่เข้ามาหน้างาน แบบว่างานแบบว่าหยังวะ เฮ็ดสะพานแบบประมาณก่อสร้างเนาะ บ่าวหนอมบ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่าวหนอมลองเข้ามาเบิ่งเนาะ มาสิอยากแอบขับรถอยู่ดอกเนาะ รถแมคโครนะทุกคน อยากแอบขับนำพี่เขยอยู่ ขับบ่เป็น สำหรับคลิปนี้บ่าวหนอมก็สิขอตัวลาเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามบ่าวหนอมเนาะ เจอกันคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบายทุกคน